สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการฝึกทำนะคะ แล้วก็การทำความเข้าใจแบบฝึกหัดการทำข้อสอบ tetet Part Writing ค่ะ ซึ่ง Writing ของ tetet เนี่ยก็จะเป็นการ Writing สำหรับการทำงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ มีการประสานงานติดต่อระหว่างบริษัท ระหว่างโรงงาน ระหว่างบุคคลอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะมี part หนึ่งที่เป็นเรื่องของ email writing นะคะ ลักษณะการเขียนอีเมลนั่นเอง จะมีให้ทั้งแบบว่าฝึกเขียนอีเมลโดยที่มีโจทย์หรือมี topic มาให้ แล้วเราก็ต้องเขียนอีเมลให้รู้เรื่องนะคะ คือการเขียนของ tetet เนี่ยมันไม่ใช่เขียนแบบใช้ปากกาเขียนนะคะ จะเป็นการพิมพ์โดยที่ให้เราเนี่ย มีเวลานึกถึงการลักษณะการร่างข้อความอาจจะ short note ได้ในกระดาษ แต่ว่าเราต้องพิมพ์ลงไปว่าเราจะเรียงลำดับออเดอร์ของการเขียนอีเมลยังไง ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าลักษณะการเขียนอีเมลที่ดีในการ writing เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะมีตัว best practice มาให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับ email writing template example ที่เรานำมาฝากกันในการทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ การเขียนอีเมลเพื่อ invite people to an event สมมุติว่ามีโจทย์มาให้ ในการทำข้อสอบ tetet นะคะ เขาจะมี topic เป็นโจทย์มาให้ว่าคุณเนี่ยได้รับมอบหมายจากทางบริษัทหรือทางโรงงาน ให้ทำหน้าที่หน้าที่หนึ่งให้ทำ job หนึ่ง ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นลักษณะการเขียนข้อมูลหรือเขียนไปถามเรื่องของการขอคอร์สฝึกอบรมให้พนักงานในบริษัท หรือการ follow up ในเรื่องของออเดอร์ที่สั่งไป หรือในเรื่องของการ จัดอีเวนต์ต่างๆของบริษัทอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เราจะเป็น template ในเรื่องของการเชิญคนมาร่วมอีเวนต์ที่บริษัทจะจัดอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่เขียนอีเมลเนี่ยนึกไว้ก่อนเลยว่าเราจะต้องเขียนให้มันดู formal เพราะว่าเราเขียนในนามบริษัทเนาะ เราต้องเขียนให้มันดูทางการ This formal email เนี่ย is used to invite customer อ่ะเพื่อใช้เชิญลูกค้า หรือว่า potential customer นะคะ หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ potential นะคะ or supplier หรือกลุ่มที่ส่งสินค้าให้เรานะคะ เพื่อมาร่วมงานอีเวนท์ที่เราจัดนะคะ ตัวอย่างเช่น a conference หรืออาจจะจัดเป็น conference ก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นอีเวนต์นะคะ ที่จัดขึ้นโดยบริษัทของคุณ organized by your company นะคะนี่เราก็มีซอสมาให้นะคะ ว่าเรานำมาจาก www.blairenglish.com นะคะ ซึ่งอีเมล template ที่เรานำมาให้เราไปลองดูกันว่าวิธีการเขียนที่ดีในการเชิญคนมาร่วมอีเวนท์ที่บริษัทเราจะจัดเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง และควรเรียงลำดับข้อมูลอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือหน้าตาของอีเมลนะคะที่สมมุติว่าเราจะต้องได้รับโจทย์ในการเชิญพนักงานบริษัทอื่นๆ หรือเชิญลูกค้าของบริษัทอื่นมาร่วมอีเวนต์ของเรานะคะ เราในคนเขียนเนี่ยนะคะ เราถือว่าเราเป็นสมมติเราตั้งตัวเองเป็น PR Manager เลย ชื่อซูเจนกินส์นะเพราะเราเป็นคนเขียนเราจะเป็นคนลงท้ายจดหมาย จากบริษัท Leaf Technology PLC อ่ะสมมติเราเขียนไปเชิญลูกค้าค่ะ คือ Mr. Smith Dear Mr. Smith ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเรารู้ตำแหน่งเขา ถ้าหากเรารู้ตำแหน่งของ Mr. Smith เราควรใส่ตำแหน่งให้เขาด้วยนะคะ เพื่อให้เกียรตินะคะ ถ้าเรารู้นะคะ กรณีที่เรารู้ตำแหน่งเขา แต่กรณีที่เราไม่รู้ไม่เป็นไรก็เขียนแบบนี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นที่เขาอาจจะเคยติดต่อกันมาแล้วก็ได้นะคะ แล้วลำดับแรกพอเราเขียนถึงเขาปุ๊บ เราจะต้องแนะนำตัวเราค่ะ ว่าเราเป็นใคร เหมือนไม่งั้นเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราก็บอกว่า My name is Sue Jenkins and I am writing เห็นไหมคะ keyword คือเราเขียนในตัวแทนบริษัท on behalf of Leaf Technology PLC อ่ะ เราเขียนในนามบริษัทนะคะ ไฮไลท์เอาอันนี้ดีกว่าเห็นชัดหน่อย On behalf of Leaf Technology PLC นะคะ ในนามบริษัทที่เราทำงานอยู่ จากนั้นก็เริ่มต้นเปิดหัวเรื่องเลยว่า สิ่งที่เราเขียนมาเนี่ยเราต้องการอะไรใช่ไหมคะ อันแรก introduce ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น introduction แล้วถูกไหมคะ ว่าแนะนำตัวว่าเราเป็นใคร แล้วก็เริ่ม intro ก็คือเริ่ม get to the point ละตรงนี้นะคะ เริ่มแบบว่าเกริ่นเขาเรียกอย่างนี้ไม่ถึงกับ get to the point หรอกก็คือยังอยู่ใน part ของ intro เหมือนกัน แต่ว่า intro เชิงแบบเริ่มเปิดละตรงนี้นะคะ open เขาเรียกว่าแบบเป็น part open นะคะใน paragraph ที่ 2 ก็คือ We are pleased to announce that we are sponsoring a series of presentation on the future of renewable energy อ่ะบอกว่าเรากำลังทำอะไรใช่ไหมคะ บอกว่าเรากำลังทำอะไร บอกว่าบริษัทกำลังจะทำอะไร ก็คือการ open ตรงนี้นั่นเอง The presentation are going to be performed by world-renowned expert in the field. For example, Dr. George Bartlett from MIT and Mrs. Jennifer Woods from Clean Future อ่ะก็บอกว่าไอ้งาน presentation เนี้ยจะจัดขึ้นโดย world renowned expert ในสาขาอย่างเช่นใครบ้างก็มี George Bartlett นะคะ แล้วก็ Mrs. Jennifer Wood นะคะ แล้ว will consider future advance in technology of renewable technology ด้วย เห็นไหมคะ เป็นการเปิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำดังต่อไปนี้เป็นแบบนี้นะคะ มันเรียก customer เรียกความน่าสนใจ ดึงดูดความน่าสนใจ แล้วก็ part นี้ก็คือ get to the point ค่ะ get to the point เลย เขาเรียกว่า part เป็น body ของตัว letter ค่ะ Body ของตัว letter หรือ body ของตัวอีเมลก็คือ get to the point. Due to your company having worked with Leaf Technology PLC in the past นี่ทำไมเราถึงเขียนมาเชิญเขา ก็เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานกับเรามาในอดีตนะคะ แล้วก็บอกว่า We would like to invite you to the event เราเลยอยากจะเชิญคุณมาที่อีเวนต์นี้ เห็นไหมคะ ก็อยากจะเชิญมา The event will be held at the Randall's Conference Center in Leeds between 3 p.m. and 8 p.m. on the 12th April 2017 นะคะ If you require directions to the venue, please let me know. แต่ว่าเราไม่ได้เขียนรายละเอียดว่ารายละเอียดที่นี้อยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่น เรา expect ว่า customer น่าจะรู้อยู่แล้วว่า venue ที่จะจัดสถานที่เนี่ยอยู่ตรงไหน หรืออาจจะเคยไปอยู่แล้ว หรืออาจจะอยู่ใกล้บริเวณเดียวกันนะคะ If you would like to attend, please confirm your attendance by replying to this email by 18 March 2017 เห็นไหมคะ ก็อยากได้การ confirm ด้วย อย่าลืมว่าถ้าเราเขียนไปเชิญเนี่ย เราจะต้องมีการนับจำนวนเกิดขึ้นถูกไหมคะ เราก็อย่าลืมเขียนติ่งตรงนี้ไว้ด้วยว่าถ้าเขามาให้เขา confirm กลับมาด้วย โดยการตอบเมลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าต้องการการ confirmation นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เผื่อมีคำถามค่ะ เปิดไว้เผื่อมีคำถามให้มี contact เพิ่มเติมว่า contact person คือใคร ตรงนี้ก็คือว่า If you have any question about the event, please do not hesitate to contact me by email เห็นไหมคะ เป็น contact person หรือว่า on sjenkins@leaftech.com or by mobile หรือว่า cell phone on เบอร์ตามนี้เห็นไหมคะ ก็คือมี contact person ให้นะคะ สุดท้ายก็คือตัวลงท้ายนะคะ end letter ending เขาเรียก ending นั่นเองตรงนี้ก็คืออย่าลืม ending แบบสุภาพนะคะ I look forward to receiving your reply อ้อนๆหน่อย อ้อนๆหน่อยว่ารอคำตอบ Yours faithfully ลงท้ายแบบ formal นะคะ แล้วก็ชื่อคนเขียน นั่นก็คือชื่อเรานั่นเอง เพราะเราจะเป็นคนได้รับมอบหมายให้เขียน เห็นไหมคะว่าตัวอีเมลที่ดีกระชับสั้นแต่ว่าใจความครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเปิดนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้ารู้ตำแหน่งก็ให้ใส่ไปด้วยเพื่อให้เกียรติเขานะคะ Intro เราเป็นใครแนะนำไปก่อน Open เปิดเรื่องบอกว่าบริษัทเรากำลังจะทำอะไร อีเวนต์ดังต่อไปนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น ให้เขารู้เรื่องก่อน เล่าที่มาที่ไป พอเล่าที่มาที่ไปปุ๊บ เราก็ get to the point ตัว body ของ letter หรืออีเมลเลยว่า ด้วยเหตุนี้ที่เราจะทำเนี่ยเราก็เลยเชิญเขามา เพราะว่าคุณเป็นลูกค้าของเรา เราก็อยากจะเชิญให้คุณเข้ามาร่วมอีเวนท์ที่นี่ที่นี่ที่นี่พอบอกแล้วจะเชิญแล้วเราก็ต้องการการ confirm เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีประโยคที่แจ้งว่าให้เขา confirm เรากลับด้วยก็คือ confirmation ตรงนี้ เสร็จแล้วเมื่อมีการ confirm นู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเขียนอีเมลในเรื่องของอะไรก็ตาม จะเป็นการเชิญ เป็นการสอบถาม เป็นการให้ข้อมูล เป็นการติดตามความคืบหน้าต่างๆ จะต้องมี contact person ต่อท้ายด้วย เพราะว่าไม่งั้นเขาจะติดต่อใครเวลาเขาเขียนอีเมล จะตอบเมลเราอย่างเดียวไหม หรือมันจะมี contact person อย่างอื่น ต้องใส่ไปด้วย ใส่เบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วปิดที่ ending มีคำลงท้ายนะคะ อ้อนๆว่ารอคำตอบอยู่นะ แล้วก็มี formal ending ที่เป็น pattern format ของการลงท้ายจดหมายหรืออีเมล เสร็จแล้วก็ต่อด้วยชื่อเรา ตำแหน่งและก็บริษัทนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น อันนี้ก็คือตัวอย่างของ pattern การเขียนอีเมลที่ดีนะคะ ที่ควรจะมี template โครงร่างประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการเตรียมตัวสอบ tetet นะคะ ในการเขียนอีเมล writing ว่าเราจะได้ part เนื้อหาประมาณนี้ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมไปดูกันให้ละเอียดนะคะ และเดี๋ยวไปพบกับ practice part ถัดไปค่ะ